ค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ในรายวิชา การงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ที่เราได้เรียนกับคุณครู หน่วยการเรียนรู้นะคะ หน่วยที่หกค่ะ หนูสร้างสรรค์งานประดิษฐ์นะคะ และเรื่องวันนี้ที่คุณครูจะสอนคืองานประดิษฐ์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ หนูสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ ก่อนที่เราจะมา รู้นะคะ ในก่อนเอ่อการทำงานประดิษฐ์เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า ก่อนลงมือทำงานประดิษฐ์เนี่ย มันจะต้องมีสิ่งใดบ้างนะคะ อ่ะอันดับแรกเลยนะคะ งานประดิษฐ์ คืออะไร ก็คือการนำวัสดุหรือเศษวัสดุนะคะ มาทำ เป็นชิ้นงานขึ้นมาใหม่ค่ะ นะคะ โดยจะมีทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะคะ ก็คืออาจจะประดิษฐ์ออกมาเป็นของเล่นก็ได้ค่ะ เช่นนี้เลยนะคะ อันนี้ อันนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่า งานประดิษฐ์อันนี้ที่เป็นประเภทของเล่นนะคะ ก็คือจะทำมาจากขวดพลาสติกนั่นเองค่ะ แต่เราเอามาดีไซน์ออกแบบนะคะ ให้เป็นของเล่นนะคะ อันนี้ก็คือเรือจากขวดพลาสติกค่ะ อ่าหรืออันนี้นะคะก็คือนักเรียนจะเห็นได้ว่าอันนี้คือเป็นเศษวัสดุนะคะ หรือวัสดุที่เหลือใช้นะคะ ก็คือเป็นลักษณะของไม้หนีบผ้าอ่ะนักเรียนก็สามารถประดิษฐ์ออกมาเป็นชิ้นงานนะคะ ก็คือเครื่องบินจากไม้หนีบผ้านั่นเอง ตรงนี้นะคะ เป็นไม้หนีบผ้านะคะ แล้วก็อาจจะหาเศษวัสดุอย่างอื่นนะคะ เช่นไม้ไอติมค่ะ มาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็เลยกลายมาเป็นงานประดิษฐ์ประเภทของเล่นค่ะ ต่อมาค่ะ งานประดิษฐ์นะคะ ประเภทของใช้ค่ะ เป็นยังไงคะ มาดูเลย นี่เลยค่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ขวดพลาสติกเหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถนำมาใช้งานได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เลย กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติก อ่ะนักเรียนก็ตัดเลยค่ะ ตัดขวดเลยนะคะ แล้วก็สามารถนำไปปลูกต้นไม้ดอกไม้ได้เลย อ่ะอันนี้นะคะ หรืออันนี้ค่ะ พวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจ นักเรียนก็สามารถออกแบบดีไซน์นะคะ ว่าเราจะนำเศษวัสดุอะไรมาประดิษฐ์นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถประดิษฐ์ออกมา เป็นพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจก็สามารถนำไปใช้งานได้นะคะ เอาไปห้อยกุญแจนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการหานั่นเองนะ พวงกุญแจอันนี้ก็ทำมาจากผ้านะคะ หรือ งานประดิษฐ์ประเภทของประดับตกแต่งค่ะ ของประดับตกแต่งเป็นยังไง ก็คือของที่อาจจะนำมาใส่ตกแต่งตัวเรา อย่างเช่นอันนี้ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นสร้อยข้อมือจากลูกปัดลูกปัดนะคะ อันนี้ก็คือสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของตกแต่ง สวมใส่ได้ อันนี้ใส่ที่ข้อมือเราเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นฝีมือเราเองเลย อ่ะต่อมาค่ะ อันนี้ก็เป็นโมบายค่ะ โมบายก็คือเป็นของตกแต่งได้นะคะ ห้อยตามหน้าต่างประตูตกแต่ง บ้านเรานะคะ อันนี้คือโมบายจากกระดาษชำระของเรานะคะ ที่เป็นแกนม้วนข้างในนะคะ แบบนี้กระดาษทิชชู่ อ่านี่ก็คือเป็นงานประดิษฐ์นะคะ ที่นำวัสดุหรือเศษวัสดุนะคะ ที่เราใช้แล้วเนี่ยแล้วก็นำมา ประดิษฐ์เป็นสามประเภทด้วยกันก็คือของเล่นนะคะ ของใช้แล้วก็ของประดับตกแต่งนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูนะคะ ขั้นตอนการทำงานประดิษฐ์นะคะ มันต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างเอ่ยเอามาดูเลย อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องมีการวางแผนการทำงานค่ะว่าเราจะทำอะไร ลำดับที่หนึ่ง สอง สามไล่ลำดับนะคะ วางแผนเขียนไว้ก่อนว่า เหมือนกับเป็นขั้นตอน list รายการมาว่าเราจะทำอะไรดี สองค่ะ เริ่มออกแบบชิ้นงานค่ะ ว่าจากที่เราวางแผนแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทำการประดิษฐ์อะไรนะคะ นักเรียนก็ออกแบบชิ้นงานเลยค่ะ สามค่ะ ลงมือทำค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ ก็คือเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ ในการทำชิ้นงานด้วยนะคะ เราต้องมีวัสดุอุปกรณ์ก่อนว่าเราจะใช้อะไรนะคะ ในการ ประดิษฐ์ในครั้งนี้ แล้วก็ลงมือทำเลยนะคะ ต้องมีวัสดุให้ เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้พร้อมก่อน สี่ค่ะ พอทำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะชิ้นงานเรามาเช็คผลงานของเราค่ะ โดยการประเมินผลค่ะว่าเออสภาพผลงานที่เราออกแบบเนี่ยกับการลงมือประดิษฐ์แล้วทำออกมาสำเร็จเนี่ย เป็นยังไงตรงกับที่เราวางแผนไว้ไหมนะคะ ถ้าไม่ตรง ไม่ตรงเนี่ยเราก็เพิ่มเติมตกแต่งให้ มันออกมาสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะนาสามารถนำไปใช้ได้ อย่างเช่นอันนี้นะคะนักเรียนหลายๆคนก็อาจจะงงอยู่ว่ามันคืออะไร อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ สวมศีรษะเป็นดอกไม้ที่คาดผมอะไรประมาณนี้ คือเอาไว้ตกแต่งนะคะ ตกแต่ง เป็นงานประเภทตกแต่งนะคะ แบบนี้ผสมศีรษะเรา ดังนั้นนักเรียนก็ต้องรู้นะคะ ในขั้นตอนในการเอ่อ ประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยเรารู้แล้วห้าขั้น แต่ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่นกันบ้างคะที่สามารถนำมาประดิษฐ์นะคะ ว่าเราสามารถ เจอวัสดุในท้องถิ่นเนี่ยอะไรได้บ้าง อ่ะอย่างเช่นเศษวัสดุธรรมชาตินะคะ นักเรียนอาจจะนำพวกก้อนหินค่ะ ก้อนหินนะคะ ใบไม้ก็ได้ค่ะ ใบไม้แห้งนะคะ ซึ่งใบไม้เนี่ยก็ค่อนข้างมีรูปทรงที่แตกต่างไปนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดและก็สายพันธุ์ของ ต้นไม้นั้น อ่ะกลีบดอกไม้ก็ได้นะคะ กลีบดอกไม้ก็สามารถที่จะนำมา ประดิษฐ์ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเปลือกไข่ก็ได้ค่ะ และอาจจะมีเศษวัสดุอื่นๆอีกนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ที่เป็นเศษวัสดุธรรมชาตินะคะ อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้ ต่อมาค่ะเศษวัสดุสังเคราะห์นะคะเศษวัสดุสังเคราะห์คืออะไรก็คือเป็นเศษวัสดุที่ มนุษย์เนี่ยมีการคิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วเราก็นำมาใช้งานแล้วแต่มันอาจจะ ยังคงที่จะสามารถนำมาใช้งานได้อีกนะคะอาจจะเป็นนี่เลย กระป๋องนมข้นหวานอันนี้กระป๋องนมข้นหวานก็คือ หลังจากที่นักเรียน กินเสร็จแล้วนมข้นหวานใช่ไหมคะนักเรียนก็เก็บกระป๋องแล้วก็ล้างอ่ะเราก็สามารถนำนำมาประดิษฐ์ได้นะคะแบบนี้ หรือแม้กระทั่งขวดน้ำพลาสติกเนี่ยขวดน้ำพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะนำมา ประดิษฐ์เกี่ยวกับเรื่องของเศษวัสดุได้ เยอะแล้วก็หลากหลายด้วยนะคะขวดน้ำพลาสติก หรือแม้กระทั่งกลองหรือลังนะคะ อันนี้ก็สามารถนำมาประดิษฐ์ได้ชิ้นงานเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ โหลแก้วโหลแก้วนักเรียนก็สามารถ นำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ได้อาจจะเป็นแจกันนะคะหรืออุปกรณ์อะไรที่นักเรียน คิดค้นขึ้นมานะคะแปลกใหม่ก็ได้นะคะแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นวัสดุนะคะที่เราเจอได้ในท้องถิ่นนะที่แบ่งออกมาเป็นเศษวัสดุจากธรรมชาตินะคะแล้วก็เศษวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมาก็คือมนุษย์ทำขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราก็ต้องมา หลักเกี่ยวกับการเลือกวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่นด้วยนะคะว่า เราจะเลือกใช้ยังไงนะคะอ่าเช่น หาง่ายค่ะหาง่ายก็คือเอ่อมี ตามแหล่งชุมชนหรือท้องถิ่นที่นักเรียนอาศัยอยู่นั่นเองนะคะที่เป็นแบบ เราพบเจอได้นะคะแล้วก็มีสภาพที่ดีด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็ เราต้องเลือกในเรื่องของการวางแผนการทำงานนะคะ ว่าเอ่อแถวแถวแถว รอบๆบริเวณท้องถิ่นนักเรียนหรือชุมชนนักเรียนเนี่ย มีเศษวัสดุอะไรบ้างนะคะที่จะมาเลือกใช้นักเรียนก็สามารถ เอ่อหาให้มันสอดคล้องกับ ชิ้นงานของเรานะคะ แบบนี้อย่างเช่นนักเรียนวางแผนที่จะ ประดิษฐ์อาจจะเป็นประดิษฐ์เป็นกระเป๋า นะคะแต่นักเรียนต้องการใช้เกี่ยวกับเรื่องของเศษวัสดุที่ทำเป็นธรรมชาติ นักเรียนก็ต้อง ดูนะคะว่าในแหล่งชุมชนนักเรียนเนี้ยมีเกี่ยวกับเศษวัสดุท้องถิ่นอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นอันนี้นักเรียนอาจจะวางแผนว่ามีอย่างกลีบกุหลาบได้ไหมในการมาทำกระเป๋าหรือดินหรือกะลามะพร้าว อะไรที่สามารถนำมา ทำเป็นกระเป๋าได้บ้างนะคะแล้วก็มันเป็นเศษวัสดุประเภทที่เอ่อเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็ พบเจอง่ายในท้องถิ่นด้วยแบบนี้นะคะ อ่าดังนั้นเราก็ต้องมีการเลือก วัสดุเนี่ยให้เหมาะสมกับชิ้นงานด้วยนะแล้วก็ ให้มันคุ้มค่าด้วยนะคะในเรื่องของวัสดุที่จะนำมา ทำในการประดิษฐ์นั่นเอง อ่ะส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะก็ อาจจะมีอุปกรณ์สำหรับติดนะ ก็จะเป็นพวกกาวชนิดต่างๆค่ะพวกกาวลาเท็กซ์นะคะ กาวร้อนกาวน้ำนะคะหรือกาวติดกระดาษก็คือให้ใช้งานตามสภาพเกี่ยวกับชิ้นงานที่เราจะทำหรือประดิษฐ์นั่นเอง เข็มละด้ายอ่ะเข็มละด้ายนะคะก็อาจเป็นอุปกรณ์ในการอาจจะต้องมีการเย็บนะคะเช่นพวกทำกระเป๋าผ้าอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้เข็มกับด้ายนะคะ เทปใสอ่ะสกอตเทปใส หรืออาจจะเป็นแล็กซีนอันนี้นักเรียนก็ต้องดูนะคะอุปกรณ์ในการใช้ปะติดในการทำผลงาน อ่ะแล้วก็แม็กแล้วก็ลูกแม็กค่ะอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของ การติด หรือการทำชิ้นงานนะคะโดยใช้อุปกรณ์ต่างๆแบบนี้แต่ก็ให้ให้ดูให้เหมาะสมกับชิ้นงานที่เราจะประดิษฐ์นะคะ ต่อมาค่ะอุปกรณ์สำหรับเขียนค่ะอุปกรณ์สำหรับเขียนนะคะก็อาจจะเป็นนี่เลยขาดไม่ได้เลยคือปากกาเพราะปากกาเนี่ยสีค่อนข้างที่จะแจ่มกว่าพวกดินสอนะคะ อ่าหรือบางคนอาจจะสะดวกในการใช้ดินสอก็ได้ ร่างๆเขียนร่างแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์สำหรับตัดค่ะ อ่านี่เลยกรรไกรนักเรียนส่วนใหญ่ก็คือในงานประดิษฐ์เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือกรรไกรนะคะแต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะกรรไกรเนี่ยก็คือ มันเป็นของมีคมนะคะ อ่ะ หรือคัตเตอร์อันนี้คัตเตอร์ก็เป็นของมีคมเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังนะคะในการใช้งาน อุปกรณ์สำหรับเจาะค่ะก็มีหลายอย่างนะคะเช่นอันนี้เลยเครื่องเจาะกระดาษนะคะอันนี้ หรืออาจจะเป็น ถ้าใช้เกี่ยวกับเรื่องของชิ้นงานที่ แข็งๆหน่อยนะคะก็อาจจะต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของสว่านไฟฟ้าแต่ถ้าหากว่าพวกเจาะอะไรที่มันบางๆเช่นกระดาษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแผ่นพลาสติกเนี่ยก็อาจจะใช้เครื่องนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าพวกเจาะอย่างเช่นพวกอาจจะเป็นเนื้อไม้เศษเนื้อไม้นะคะหรือกะลามะพร้าวเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เครื่องนี้ค่ะสว่านไฟฟ้าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานด้วยนะคะอาจจะต้องมีผู้ปกครองช่วยนะคะในการทำงานประดิษฐ์ประดิษฐ์นี้ อ่ะต่อมาค่ะ อ่ะอุปกรณ์นะคะประเภทตกแต่งนะคะตกแต่งก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสีค่ะสีต่างๆสีน้ำสีโปสเตอร์นะคะ สีไม้ก็ได้แต่ให้ดูให้เหมาะสมกับการประดิษฐ์ในครั้งนี้ว่าเราเราใช้เกี่ยวกับเรื่องของการประดิษฐ์อะไรแต่ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเป็นสีน้ำนะคะเพราะว่าเราอาจจะต้องมีการทาตกแต่งชิ้นงานเช่นเนื้อไม้ หรือก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะแล้วก็อาจจะเป็นพวกของที่ตกแต่งเพิ่มเติมเช่นจะให้มันวิ้งวิ้งหน่อยอ่ะก็จะเป็นพวกกากเพชรพวกนี้ หรืออาจจะเป็นแถบกาวที่มันมีสีหรือว่าลวดลายก็ได้นะคะแบบนี้ ดังนั้นวันนี้นะคะคุณครูก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการบ้านงานประดิษฐ์ค่ะให้นักเรียนนะคะทำโดยให้นักเรียนเลือกคำตอบต่อไปนี้เลยค่ะคุณครูมีมาให้สองข้อนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ การวางแผนนะคะการทำงานประดิษฐ์ต้องคำกำหนด สิ่งต่างๆยกเว้นข้อใดอ่ะอันนี้นักเรียนก็เลือกช้อยมาเลยนะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องมาให้คุณครูแล้วก็ข้อสองค่ะ ใครปฏิบัติได้ถูกต้องอ่ะอ่านคำตอบนะคะแล้วก็เลือกมาให้ครูค่ะให้นักเรียนทำใส่ลงในสมุดได้เลยนะคะหรือในกระดาษก็ได้นะคะทำเสร็จแล้วก็ส่งมาในห้องเรียนออนไลน์ของเราได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ งานประดิษฐ์นะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ